ดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องแต่งหน้ากันก่อนเนาะถ้าจะไปสภาพนี้ก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะแบบตกใจนะคะ สิงสาราสัตว์ก็จะตกใจ วันนี้นะคะเราไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก็เชื่อว่าเราต้องเจอแดดอันแรงกล้าของประเทศไทยแน่นอน วันนี้นะคะแบงค์จึงเลือกนะคะกันแดดของ Best Korea ตัวนี้เลย เป็นกันแดดสูตรน้ำนะคะ ซึ่งเวลาเราทาก็จะแตกตัวเป็นน้ำแบบนี้เลยอ่านะคะ แล้วตัวนี้นะคะกันแดดถึง ห้าสิบ เท่านะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งเอาอยู่แน่นอนนะคะ ตัวนี้ยังคุมมันหน้าไม่เละระหว่างวันนะคะ พร้อมกับสารสกัดบำรุงผิวอีก หก ชนิด ย้ายกูต้องตะโกนทำไมเนี่ย <laughs> โอเคเราดูแบบเออทาหน้าแรงอีกนะคะ ถูหน้าแรงมาก
จูชอบมากนะคะ เวลาเราเราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็ขี้เกียจที่จะแต่งหน้าจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ บางครั้งก็แบบมี moment ที่จะขี้เกียจอาบน้ำเช้านะคะ ก็ตื่นปุ๊บล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แล้วก็เราก็ทาเจ้ากันแดดตัวนี้ได้เลยนะคะของ Best Korea เนี่ยเออเราต้องมีผู้ผลิตภัณฑ์เราก็ทาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังออกแดดได้ทันทีนะคะ หลังจากทา ถึงเราไม่ได้ออกแดดนะคะ เราอยู่ในบ้านก็ยังมีแสงไฟนะคะที่เปิดแบบจ้าแบบนี้เลย
กันแดด Best Korea ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่ป้องกันรังสี ยู วี ที่มาจากแสงแดดเท่านั้นนะคะ ยังป้องกันแสงอันตรายที่มาจากมือถือ และคอมพิวเตอร์ MacBook ของเรานะคะ ที่เราทำงานอยู่ทุกวัน ซึ่งเป็นแสงที่อันตรายต่อผิวอย่างมาก ทำให้ผิวของเราคล้ำเสียโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะกิจกรรมแรกของเรานะคะ ก็จะมาให้อาหารแพะกันนะคะ เขาก็จะมีอาหารนะคะ ที่เป็นหญ้าเตรียมไว้แล้วก็ขวดนมนะคะ หญ้าก็กำละยี่สิบบาทนะคะ ขวดนมก็กำละยี่สิบบาท ซึ่งตอนนั้นนะคะ แดดร้อนมาก ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าอยู่ประเทศไทยจะรู้เลยว่า โอ้โห <laughs>
ยาเนเปีย
มันหิวอยู่แล้วแม่
ทำให้มันลงข้างล่างได้ไหมจะให้ตัวเล็กอ่ะ
โอ้ย
อันนั้นแพ้ตัวนั้น
มา
ไม่มันตัวเล็กมันหิวอ่ะ
เอาก็เอาแย่มันเสียนิ้วตีนให้มันดูด
ไหนวะนี่แม่มันจะวิกแม่จะวิกหนูเนี่ย จะให้ตัวนี้ ไม่ต้อง ใกล้กว่า แม่ย่างขนมไป
ว่า <laughs>
Do it like I owe you some money, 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 money. Spread it like.
มาถึงกิจกรรมที่สองของเรานะคะ เมื่อเราแต่งตัวแรดขนาดนี้นะคะ เอาไม่ใช่ แต่งตัวจัดเต็มขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องมาเดินอวดโฉมนะคะ เอออะไรจะมั่นหน้าขนาดนั้นนะคะ แบงค์ <laughs> มีความใส่วิกนะคะ มีสายฝอมาอีกนะคะ <laughs> คนอะไรนะคะ จิกกัดตัวเองก็เป็นนะคะ ตอนที่เดินนี่แดดร้อนมาก คุณพระ คือแบบ อื้อหือ ดูดิ เห็นไหมแสงแสงแดด แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามีตัวช่วยดีๆนะคะ กันแดดจาก Best Korea นะคะ นางเอกของเราวันนี้เลย กันแดดถึง ห้าสิบ เท่านะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะของวันนี้ก็คือเมื่อเราเจอสถานที่สวยๆนะคะ เราก็ต้องมี การเซลฟี่นะคะ นี่เลย สามารถเซลฟี่ได้กลางแจ้งโดยที่ไม่ต้องกลัวแดดอีกต่อไป ก็เสร็จไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ วันนี้เจอแดดแรงมากๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กันแดดจาก Best Korea นะคะ ตัวนี้แบบเฮ้ยราคาซองละ สี่สิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ ตัวนี้คุมมันด้วยแล้วก็กันเหงื่อด้วยนะคะ ป้องกันทั้งแสง ยู วี เอ นะคะ ยู วี บี หนึ่ง แล้วก็ ยู วี บี สอง ที่มาจากแสงแดด แล้วก็แสงคอมมือถือด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปจนจบ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีคลิปนี้ บ๊ายบาย
Blackpink in your area. Blackpink.